สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวแลงนำแพจ้าในมื้อที่ฝนกำลังสิมา มื้อนี้แพได้ผัดเผ็ดปลาดุก ตาหน่อยต้มขาหมู
บ่แม่นตะหน่อยต้ม
ผัก ซื้อมา ผักบักแข้งเก็บมาแต่บ้านย่าแล้วก็น้ำพริกแมงดาพริกแมงดาแพซื้อไว้แต่โดนแล้วล่ะจ้าพี่น้องแพใส่ตู้เย็นไว้แพเอาออกมากิน ผัดเผ็ดปลาดุก มาจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำแพจ้า กินข้าวแลงอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องอาบน้ำทาแป้งเย็นเซียๆรับฝน ฝนก็ตกได้ตกดีพี่น้องจ้าฝนก็ได้
บ่มีผักบ่แม่ อย่าบักแข้ง
กินแบบฝืดๆนี่เนาะ
บักแข้งเก็บมาจากบ้านงานบ่ แล้วบัดสิไปเอาบักแข้งขมมาปลูกมันก็ว่าโอ้ยขมบ่มักบ่ต้องเอามาปลูกดอก ต้นใหญ่เด้ของเรา
แล้วเอามาพันมาใส่
คนมาขอพันธุ์แล้วหลายเด้แต่ว่า มีแต่คนเก็บมันเลยบ่มีหน่วยแก่
ข้อยอยากได้อยู่ข้อยอยากได้มาปลูก
เนาะต้นหนึงกินได้หลายปีเด้ ต้นใหญ่พร้อมนี้เนาะ
ต้นบ้านย่าไหมต้นใหญ่ๆเพียง
เออ เฮาแฮ่งมักกินข่อยมักกินบักแข้งนะ
ตอนแรกแพ้บ่มักกินดอก มื้อนั้นแพ้ลองซิมเบิ่งมันกรอบดี
มันอาจสิหืนๆนิดๆ
มันกรอบดีแหมมันบ่คือบักแข้งที่เราซื้อแหม บักแข้งที่เราซื้อนะตลาดมันแก่พุ่น นี่โยนเข้าปาก จับเปาะจับเปาะ มื้อนี้วันพระ บ่ทันได้เอาฮอดดอกไม้ขึ้นหิ้ง ลืม กินข้าวก่อน บ่ได้ลืมดอก เฮ็ดธุระบ่ทันได้แล้ว ยากไผยากมันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเช้าขึ้นแลงจะต้องขึ้น
เขาเจ้าก็ขึ้นยามมื้อแลงนั่นล่ะ ดอกไม้ขึ้นฮ้านเขาเจ้าก็ขึ้นยามมื้อแลงนั่นล่ะ ผู้ใดสิขึ้นยามมื้อเช้า แม่โอ้ยยามมื้อเช้าก็ขึ้นคือกัน
บ่รู้หยังแฮ่งอยากเว้านะ แฮ่งอยากได้สอดได้แทรกหน่อยนึงก็เอานะ
ป๋าซื้อขาหมูมาให้ผัวจักบาทเนี่ย ประชดบ่ เขาขายจักบาท 50เมื่อหลังสั่ง ขาหมูให้ข่อยเลยเด้อ
ขาหมูแบบใด
ขาหมูบอกว่าขาหมูก็จะไปต้ม สิ
สั่งนำร้านขายนี่บ่
แทน กะสั่งน้ำเขียงเจ้าไปซื้อหมูเนี่ย
บอกยังว่าเขาเจ้าติดงานบวชลูกอยู่
บ่ มื้อหลังแหม ก็สั่งเพิ่น หรือเราขายเป็นชุดปลายบ่
บ่รู้ บ่เคยถามเลาจักเที่ย
เอาไปซื้อของได้บ่ถามกัน
ถามแต่เรื่องของข้อยแหล้วเนาะ ข้อยไปถามเพิ่นสวกถามเพิ่นแซก
บ่
ข้อยขายหยังข้อย
เราก็บ่โซ่ซะบ่
ขายหยังข้อยก็ถามอันนั้น
แต่ว่าถ้าแพ้ว่าซื้อซี่โครงมาบ่มีผิดหวังพี่น้อง แต่หน่อยต้องเลาะเนื้อออกอ่ะ เพิ่นให้เนื้อติดมาพร้อมแหม ถ้าย่างแต่เนื้อนี่บ่สุกแม่ บ่ได้ต้มพะโล้ให้พี่น้องมึงโดนแล้ว เมียบ่มักกินมัน
แพ้บ่มักกินพี่น้อง
ถึงบังคับกินซื่อๆได้จังกิน
เห็นบ่แพ้บ่ตักเลย
แต่หน่อยเพิ่นมัก
แพ้เป็นคนมักกินอีหยังที่แบบ อาหารป่าอาหารหยังที่แต่ว่ากบเขียดบ่กินนะ มีพี่คนหนึ่งเราแชทมาถาม มีอึ่งขายไหมคะ <laughs> พยานจ้ะ
ฟ้าห้องฟ้าห้อง มา
แพ้ย่านกบย่านเขียด
ใส่
ย่านอึ่งเด้อจ้ะ
อุ้ย อีหลายยานฟ้าบ่มาใส่
เด้อ
หาแม่ไปทุจ้ากัน
บ่ขายจ้ะ
ไปทุจ้าทุจ้า
จ้าป้าๆน้าๆหน่อยค่ะทุจ้าก่อน จ้าก่อนค่ะเดี๋ยวแม่เอาให้อาจ้า จ้าสวยๆจ้าก่อน จ้า ทำดีๆ
ยกสูงสูง เด็ดเด็ดให้แม่กินเด็ดเด็ดออก นี่มักเด็ดออกเมดด้วยนั่นเมดพ่วงเลย แม่มีหนามบ่ อยู่ในพ่วงมันมีหนามบ่ข้ามมือ มีหนามดิ บักแข้งมันมีหนามดิ ปักมือดิเด็ดออกเด็ดออกให้แม่กินเร็ว ป้อนด้วย เด็ดออกบนกองไว้เต็มเยอะมัน เห็นบ่มันเด็ดออก
แซ่บพี่น้อง เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดให้เรียบร้อย เสียงผู้ใด
เสียงพญาเอมาเมืองไกล
บ่ นี่ละพี่น้องกับข้าวกับมีจั่งซี้ละ ขาหมูนี่ก็สิให้ตาน้อยแบ่งกิน เพราะว่ามันหลายโพดเลากินบ่เบิดดอก เดี๋ยวฮอดมื้อเช้าถ้าเลาจกเบิดมันก็สิบูดเนาะพี่น้องเนาะแพรก็สิให้เลาแบ่งกิน แบ่งแต่พอเลากินเบิด แล้วก็ แจ่วปลาร้าแจ่วแมงดา เลาบ่มักกินแมงดา ก็ เอาไว้
ไว้หันละ นี่มีปุกบักไง
มีบ่ มักบ่มักก็ต้องกินเพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้สิทิ้งสิขว้างบ่ได้
เห็นบ่แกะ
บักแข้งแกะ
ไหนเอาออกมาให้มึงที่แรกเอาให้เป็นพวง
แกะจั่งซี้ก่อน แล้วก็สิ
จับมาให้พี่น้องมึงไง
นี่พี่น้อง แกะออกเบิดแหละ
<laughs> แน่นอนว่ะ อีหลีว่าได้ขีดแล้วพี่น้องเอ้าเบิ่งก็ได้
เป็น นี่เป็นคน เขาเอิ้น
พี่น้อง
สมาธิดีแหมพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดให้แล้วเฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ด เขาเอิ้น ฝึกสมาธิ
เอาพ่วงไม้ให้แกแกะออกให้หมด
ฝึกสมาเด็กน้อยต้องให้จับให้หยังพี่น้องฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกสมาธิ เล่นอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง เล่นข้างแม่ยามมื้อคืนแฮ่งคัก นอนกอดนอนเฟียอยู่หั้น เอานับนับ
เอาลอง เอาพ่วงไม้ให้มึงดิละแม่
นับได้จักอันนับ นับ
เอาแกะ
เอาไหมนี่
แกะ เก็บมันนั่นขึ้นมาใส่ผ้าขาวไว้
เอาไปล้างก่อนเด้อ
โบราณดอกเฮียนเท่าสะอาด
ไปก่อน
ไปก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตาม
ฝนสิมาแล้วพี่น้องฟ้าเหลี่ยมมือบาบมือมาบ
เดี๋ยวเอานี่ใส่กระปุกไว้
จ้ะไปก่อนจ้ะ
เก็บแบ่งกินนิดนึง